สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย คันนี้ครับคุณโบไว้ใจให้เรามาพ่นป้องกันสนิม ซึ่งช่วงล่างรถคุณโบเนี่ยก็ยังดีอยู่มากๆเลยนะครับ อย่างว่าแหละ คันนี้เป็นมิตซูบิชิไตรตันยังใหม่อยู่ ช่วงล่างยังไม่ค่อยมีสนิม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ หูที่หิ้วท่อไอเสียเนี่ยเป็นสนิม เกิดจากอะไร เกิดจากน้ำที่ท้ายกระบะหยดลงมา เห็นไหมครับ มันจะมีคราบสนิมที่ร่องกระบะ พอหยดลงมาตรงตำแหน่งนั้นพอดีก็เกิดสนิมขึ้น ซึ่งโดยการใช้งานเห็นคุณโบบอกว่าก็ใช้ในพื้นที่เสี่ยงแล้วว่าจัดการขัดสนิมให้ไปสบายใจแล้วก็พ่นให้นะครับ แต่นี้มาดูรถอีกคันหนึ่งที่เพิ่งมาใน คิว สอง นะครับ อันนี้เป็น คิว สอง ที่จะทำงานกันในวันนี้ คันนี้ก็จัดการล้างช่วงล่างกันก่อน ซึ่งรถคุณโบเมื่อสักครู่เนี้ยก่อนที่จะเอาไปปรับสภาพผิวแล้วถึงจะพ่นเนี่ยก็ต้องล้างแบบนี้เหมือนกันล้างเพื่อสลายคราบมันสลายคราบโคลนสังเกตไหมครับ คราบมันจะย้อยเป็นสีแดงๆเลย นั่นก็คือคราบมันและคราบโคลนที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถเรานี่แหละ อันนี้ตัดมาดูของคุณโบอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ มิตซูบิชิไตรตันก็จัดการพ่นกันอยู่นะครับ ซึ่งคุณโบเลือกสูตรอะคริลิก ซึ่งมีความทนทานเหมาะกับสายลุยหรือใช้ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็มีความแข็งมากขึ้นทนทานต่อการฉีดอัดน้ำแรงเวลาที่เราจะต้องล้างช่วงล่างเวลามันไปลุยมานะ สังเกตไหมครับว่าพอพ่นออกมาแล้วก็จะดูมิดชิดมากกว่าเดิมนะครับ คันนี้ท่อไอเสียก็แนะนำคุณโบว่าพ่นไปเลยจะดีกว่า เพราะไม่งั้นน้ำท้ายกระบะลงมาเดี๋ยวท่อไอเสียมันก็จะโดนน้ำ น้ำเค็มเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ <laughs> จะขึ้นสนิมเหมือนที่เห็นในตอนแรกอีก ตอนแรกเราขัดไปดีแล้วก็จัดการพ่นอย่างนี้ไปเลยนะครับ อัดจุดไหนที่เสี่ยงพวกร่องกระบะก็เน้นให้น้องๆเขาอัดเข้าไปให้ให้มันมากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ปกป้องนะตรงร่องกระบะที่เดิมทีมันมีคราบสนิมอยู่นะครับ ระหว่างรอยซ้อนแผ่นเหล็กก็ให้น้องเขาอัดอัดอัดเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเข้าถึงโดยทั่วทั่ว อ่ะวันนี้ก็พาชมงานประมาณนี้ครับ ก็ คิว หนึ่ง คุณโบตอนนี้ก็พ่นใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รอประกอบล้อนะครับ แล้วก็ถึงจะเช็คความเรียบร้อยผิวสีที่นึง แล้วถึงจะส่งงานได้นะครับ น้องๆก็พ่นคันหนึ่งกัน สองสาม คนนะครับ ช่วยกันดูช่วยกันแลไปนะครับ เพื่อให้มันครอบคลุมทุกซอกทุกมุม เห็นน้องที่เขาเพิ่งเดินเข้ามาไหมครับ อันนั้นก็คือเอาล้อไปล้างให้นะ เวลาล้อถอดออกมาเนี่ย เราก็จะเอาออกไปล้างสลายขี้ผ้าเบรกด้วย พูดง่ายๆว่าช่วงล่างใหม่วิบวับแล้วนะครับ ล้อก็ต้องใสสะอาดแวววาว นิดนึงนิดนึงขายของที่ร้านมีเคลือบแก้วด้วยนะ อเวนซ่าคันนี้ก็กำลังเคลือบแก้วอยู่ สนใจด้านไหนให้เราดูแลบริการทักมา